update ทัวร์ปรีซีซั่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับผมได้มีรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ได้ออกมารายงานระหว่างการปรีซีซั่นครั้งนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยตลอดระยะเวลาที่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาได้ปลดพนักงานไปแล้ว สี่ร้อยห้าสิบ คน และการมาทัวร์ปรีซีซั่นครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่เพียงแค่ หกสิบ คนไม่รวมสตาฟโค้ชและนักเตะ ซึ่งมันต่างจากยุคของหลุยส์ฟานเกานะครับผมที่เอาทีมงานมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ คน โอ้โห เยอะอะไรขนาดนั้น และในทัวร์ครั้งนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เปลี่ยนหัวหน้าเชฟคนใหม่นะครับผมคือวิลคาวันโยที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีมในเดือนมิถุนายนนะครับผมมาจากไบรตัน โดยวิลคาวันโยเนี่ยได้ซื้อใจนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข้าวพุดดิ้ง ตอนนี้นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิยมรับประทานกันเป็นอย่างมากนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม คือตอนนี้ก็มีหัวหน้าเชฟคนใหม่ ฝ่ายโภชนาการคนใหม่เข้ามาคอยดูแลการกินของนักเตะ ส่วนเรามาพูดถึงเรื่องการซ้อมบ้างครับผม การซ้อมของรูเบนอโมริมตลอดระยะเวลาที่ไปอเมริกา รูเบนอโมริมได้ฝึกซ้อมนักเตะอย่างเข้มข้นนะครับผมที่ชิคาโกเพื่อที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ โดยเจ้าตัวเนี่ยฝึกซ้อมนานถึง สอง ชั่วโมง สอง session เริ่มตั้งแต่ แปด โมงนะครับผมในวันพุธ แล้วก็ลดลงมาในวันพฤหัสเหลือ หนึ่ง session เก้าสิบ นาที และยังมีการจับตามองของเจสันวิลค็อกแล้วก็โอมาเบราดาตลอดระยะเวลาการฝึกซ้อมนะครับผม และพรุ่งนี้นะครับผมช่วงเวลา หกโมงเช้าเราก็จะเปิดนัดแรกในศึกปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกานะครับผม โดยรูเบนอาโมริมเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคุณสัมผัสได้ถึงความผูกพันระหว่างนักเตะในทีมที่ดีที่สุด ซึ่งสำคัญมากเราย้ำเตือนตัวเองว่าการได้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรที่ดีที่สุดในโลกนั้นพิเศษแค่ไหน ผมชอบที่จะอยู่ในกลุ่มนักเตะที่แข็งแรงนะครับผม และยังพูดถึงนักเตะใหม่เข้ามาอย่างไบรอันเอเบโมแล้วก็มาตูคุนย่านะครับผม โดยรูเบนอโมริมได้พูดเอาไว้ว่าการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้เราต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและสามารถรับแรงกดดันได้ คุนย่าและเอมเบโมต่างพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว และทั้งคู่ยังถ่อมตัวมากๆ แม้ว่าจะมีทางเลือกที่จะไปสโมสรอื่น และสถานการณ์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สู้ดีนัก แต่ทั้งสองคนก็ยังเลือกที่จะมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โห อันนี้ สุดยอดจริงๆนะครับผมสำหรับ ไบรอันเอเมโมแล้วก็มาทูคุนย่า ส่วนมีเรื่องโจ๊กทิ้งท้ายนะครับผมคือเป็นภาพบรรยากาศที่ นักเตะในทีมแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชได้พูดถึงนักเตะในทีมว่า ผู้เล่นได้รับแจ้งว่าพวกเขาจะได้สวมเสื้อแจ็คเก็ตระบายความร้อนสีเงินที่ทีมงานสตาฟโค้ชได้ใส่อยู่ หลังจบเกมวันเสาร์นี้กับเวสต์แฮมนะครับผมก็อากาศที่อเมริกามันร้อนนะครับผมก็เลยต้องมีติดสินบน ให้นักเตะบ้าง ถ้าคุณทำผลงานไม่ดีคุณก็อาจจะไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตนี้ก็ได้นะครับผมโอเค update ของปีศาจแดงก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก่อนลุยปรีซีซั่น ในเช้าวันพรุ่งนี้เวลา หกโมงพบกับเวสต์แฮม